สวัสดีค่ะเพื่อนชาว Facebook แล้วก็ Socialcam นะคะ วันนี้ดีใจมากคือแบบไปรษณีย์มาส่งตอนเช้างงไปเลยว่าอยู่ๆมีของมาส่งแล้วก็ไม่ได้สั่งอะไรจากอินเทอร์เน็ตนานมากแล้วเราก็คือเราไม่ได้สั่งเลยคือ พี่อ้ำคิมจิลีนะคะ พี่อ้ำคิมจิลีส่งพัสดุมาให้มันคืออะไรหนูก็ไม่รู้นะคะ คือเพิ่งได้ก็แบบดีใจมากคือ เราก็แจกของรางวัลทุกคนนะคือเรา ทุกคนที่ทำ Socialcam รีวิวแต่งหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ย อย่างพี่อ้ำพี่โย พี่หญิงอะไรอย่างเงี้ย เราทำSocialcam เพราะว่าเรารักเรามีความสุขในการแบบแบ่งปันกับเพื่อนนะคะ แล้วก็ มีความสุขในการแบบเอาของอันนู้นนี่นิดหน่อยมาโชว์กันมาแต่งหน้าเล่นกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์มีคนมากดไลค์มันมีความสุขค่ะที่ได้ทำตรงนั้น แล้วก็วันหนึ่งเราก็ได้เจอกับเพื่อนพี่น้องที่อยู่ในโลกออนไลน์ ซึ่ง มันสามารถทำให้ เรารู้จักกันได้ใกล้ขึ้นแล้วก็ เราจะได้พบเพื่อนใหม่ๆ ที่มีแต่ความจริงใจให้กันนะคะ คือไม่คิดว่าพี่อ้ำจะส่งมาให้ขอบคุณพี่อ้ำมากจริงๆนะคะ เดี๋ยวเรามารีวิวแกะกันเลยเนาะว่ามันคืออะไร เพราะว่านี่ก็ยังไม่ได้แกะมีเชือกอะไรผูกด้วย โอเคค่ะ ตัดก่อนเนาะ โอเค อุ้ยเขาดีใจมากตกใจเราก็ตกใจมากว่ามันคืออะไรอ่ะ โอเคค่ะโอ้แล้วพี่อ้ำแพ็คอย่างดี โอ้ยรู้สึกละอายใจอ่ะมัน รู้สึกมีความรู้สึกว่าแบบ ตัวเองส่งอะไรไปให้พี่เขาเนี่ยแล้วพี่เขาส่งอะไรมา นี่ค่ะเป็นเซอร์ไพรส์นะคะ พี่เขาเขียนว่า surprise box นี่ to น้องเกรซนะคะ เป็นข้าวของเล็กๆน้อยๆส่งมาให้หนูใช้นะคะ ราคาอาจจะไม่แพงมาก แต่ตั้งใจให้นะคะ อาจจะเอาไปใช้ประโยชน์ในการทำ tutorial แต่งหน้านะคะคิมจีดีขอบคุณพี่อ้ำมากนะคะ คือทุกคนที่เราส่งของไปให้หรือเราเล่นเกมหรืออะไรกันนะ สิ่งที่ ของที่ให้มานะคะ เป็นของที่แพง แพงตรงไหน แพงตรงใจค่ะ คือน้ำใจเราแพงมากค่ะ ที่เราให้ทุกคนขอบคุณพี่อ้ำมากจริงๆโอ้ยจะร้องไห้คือดีใจมาก แล้วก็แบบไม่คิดว่าจะมีแบบเพื่อนในโลกออนไลน์ แล้วก็คบกัน แล้วก็มีแบบมาแลกเปลี่ยนของรางวัลอะไรอย่างงี้กันเล็กๆน้อยๆขอบคุณจริงๆนะคะ ก็มีความรู้สึกดีใจมากดีใจจริงๆขอบคุณพี่อ้ำจริงๆค่ะเรา อย่าลืมไปติดตามพี่อ้ำนะคะ ของชื่อว่าชื่อของพี่อ้ำคือคิมจิรีค่ะ พี่อ้ำลองไปย้อนดูวิดีโอเก่าๆพี่อ้ำเป็นอะไรที่รู้สึกว่า work มากเลยค่ะ แล้วก็เป็นประโยชน์มากค่ะ ก็มารีวิวเนาะว่ามีอะไรบ้าง เป็นถุงค่ะของพี่เขานะคะ อย่างแรกเลยนี่ แปรงปัดของ E2D หอมจังเลยอยากมีกลิ่นอะไรด้วย แปรงปัดแก้มของ E2D House นะคะ อุ้ยขนนุ่มมากเลยอ่ะ น่ารักเชียว อันนี้จะได้เอาไว้ สไลด์ดั้งนะคะ แล้วก็ปัดแก้มแล้วหรือว่าไฮไลท์อย่างเงี้ยได้เลย อุ้ยเก๋มาก ดีใจมาก โอ้ยเป็นผ้าพันคอต่อมานะคะ ผ้าพันคอ เฮ้ยชอบอ่ะ แล้วผ้าพันคอนี้อุ๊ย น่ารักเชียวหอมด้วย พันเลย โอ้ยให้มาเยอะมากเลยอ่ะ นี่ค่ะ มิสทีนนะคะ BB Wonder นะคะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นBB ครีมนะ เป็นน่าจะเป็นแบบนี้ที่เรามี มันใช้ดีนะ ชอบมากเลย นี่ น่าจะเป็น รองพื้นเนื้อครีม ต่อมานะคะ เป็น Eye Primer อุ้ย เกิดมาไม่เคยใช้ Eye Primer จริงๆ นะคะ ของ Eye Primer ของ E2D ด้วยอ่ะ พี่อ้ามขอบคุณมากเลย ดีใจมาก นี่เป็น Eye Primer ของ E2D House อุ้ยพี่อ้ามใจดีมาก เดี๋ยวเราจะมาใช้กันจริงๆนะคะ แล้วก็เป็น อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ ไม่รู้จักอ่ะ มาอันนี้คืออะไรอ่ะ <laughs> ไม่รู้จักอันเนี้ย เป็น BB ครีมนะคะ SPF 50 อุ้ยเก๋อ่ะ ชอบจังเลยมีความสุขมากมาย อันนี้นะคะ เป็นของ Skin Food นะคะ เป็นโกคาเวีย มันคืออะไรเอ่ย มันเป็น gift set อึ๊บ แกะก่อน คลิปนี้ยาวหน่อยนะคะ อุ้ยแต่ดีใจมาก อ๋อ อันนี้มันเป็นคล้ายๆเซรั่มป่ะ ถ้าจำไม่ผิด อ๋อ เป็นโทนเนอร์ แล้วก็ อะไรอะ โทนเนอร์ แล้วก็ อะไร <laughs> ไม่รู้จัก แต่ก็เดี๋ยวจะลองไปศึกษาข้อมูลดูนะคะ อุ้ยดีใจมาก ไม่เคยคิดอะ ไม่เคยคิดจริงๆ คือทุกคนนะคะ ที่เราทำกันอย่างเงี้ย คือเราไม่หวังผลตอบแทน อุ้ยเป็นต่างหู น่ารักจังเลย เป็นโบด้วย อุ้ยน่ารักมากเลยอะ เป็นต่างหูแบบหนีบนะคะ เป็นต่างหูแบบหนีบ เดี๋ยวจะใส่ไปมหาลัยด้วย น่ารักมาก เด่นดัง เด่นดังเวอร์ <laughs> ต่อมา อุ้ยเป็นปัดแก้มของ Etude House นะคะ ยังไม่ได้แกะด้วย เบอร์อะไรอ่ะ เบอร์อะไรไม่รู้นะคะ แต่ว่า อุ้ย อุ้ยสีสวยสีนี้ชอบมาก นี่ เป็นสีชมพูออกพีชนะคะ ใช้ได้ทุกเขาเรียกว่าอะไรนะ ทุกกาลเทศะเขาเรียกว่าทุกสถานการณ์เลย อุ้ยดีใจจังเลยอ่ะ แล้วพี่อ้ำก็ให้ tester นะคะ อันนี้เป็น tint แล้วก็น่าจะเป็น อันนี้เป็นของ Skin Food แล้วก็ Skin Food เหมือนกัน ว้าว อันนี้เป็นของ East to the House นะคะ เป็น tester น่ารักมากเลยอ่ะ มีความสุขจังเลยอ่ะ แกะแล้วอ่ะ นี่แล้วก็มีนี่ด้วย อันนี้เราใช้เหมือนกันอยู่ข้างล่างนะคะ Mistine Lady M นะคะ V Shape ของอ้ำที่อ้ำพัชราภา อันนี้ work มากลองใช้แล้วด้วย ต่อมา มันคืออะไรเอ่ย อันนี้ น่าจะเป็นแปรงปัดแก้มนะคะ อันนี้เดี๋ยวลองแกะดูก่อน เป็นแปรงปัดแก้ม อุ้ยน่ารักที่สุดเลยอ่ะ ไม่เคยมีอ่ะ <laughs> น่ารักมาก มีความสุขมากอ่ะ น่ารักมากเลย คืออันนี้ดี อันนี้ดีอย่างหนึ่งคือปกตินะคะ หนูจะพกแปรงแต่งหน้าใส่กระเป๋าไว้หนึ่งอัน ซึ่งคือมันจะไม่มีฝาปิดปอกปิดอย่างเงี้ย แล้วอันนี้จะเอาไปที่มหาลัยเอาไปใช้ มีความสุขจังเลยอ่ะ เหมือนได้ของเล่นจากเด็กๆ เหมือนได้ของแบบเป็นเด็กๆได้ของ เฮ้ยอันนี้ใช้อยู่เบอร์นี้เลยกำลังจะหมดแล้วด้วย ขนตาปลอมเบอร์ R3 เบอร์ R31 เบอร์นี้ใช้อยู่ด้วย นี่เดี๋ยวให้ดูค่ะ แป๊บหนึ่ง นี่เป็นเบอร์นี้นะคะ ใช้อยู่แต่เอามาใส่กล่องของอายุมิ เพราะว่ากล่องอันนี้มันอันใหญ่ไง อุ้ยแล้วเราจะใช้หมดเราด้วยเราดีใจมาก มีความสุขมาก ขอบคุณพี่อ้ำค่ะ อุ้ยนี่ Secret by อ้ำอะไรนะ Mistine Magic Secret by อ้ำพัชราภา เป็นลิปมันนะคะ แล้วก็มี tint นะคะ ทาปากเป็นปากเจอๆแบบอ้ำพัชราภา มีความสุขจังเลยอ่ะ ดีใจ ขอบคุณพี่อ้ำจริงๆนะคะ ใบนี้หนูจะเก็บติดไว้ที่กระจกหนูเลย กระจกแต่งหน้า นี่พี่อ้ำเขียนให้นะคะ คือมีความรู้ตอนแรกเป็นคนที่ไม่เชื่อว่าเพื่อนในโลกออนไลน์หรือสังคมออนไลน์จะเป็นคนที่จริงใจ แต่คือพอเรามาทำ Socialcam เนี่ย มีคนมาพูดคุย มีคนมาแบบอะไรอย่างเงี้ย แล้วว่าเรามีความรู้สึกแบบ เฮ้ยเรามีความสุขกับการทำ Socialcam อ่ะ เรามีความสุขกับการที่ได้เจอเพื่อน มีคนมาคอมเมนต์ มีคนมากดไลค์ แล้วก็มีเพื่อนดีๆนะคะ มีรุ่นพี่ดีๆ อย่างพี่อ้ำพี่โย และทุกๆคนนะคะ ที่เอานู้นเอานี่มารีวิวเอามาคุยกันอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เราจะเก็บแล้วก็เอาไปใช้ทีละเล็กทีละน้อยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้เนาะ อุ้ยให้ของเยอะมาก <laughs> ให้ของเยอะจริงๆ มีความสุขมากเลยค่ะ เนี่ยมีความสุขจริงๆอุ้ยถือไม่หมดอ่ะล้นไม้ล้นมือไปหมดเลย เนี่ยมีความสุขมากเลยอ่ะ เดี๋ยวขอวางนิดนึง ขอบคุณนะคะทุกคนที่ติดตามชม ขอบคุณพี่อ้ำจริงๆนะคะคลิป